สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูดลนะครับ วันนี้นะครับครูดลก็จะมาสอนในเรื่องของ เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ ครับสำหรับเศษส่วนนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็คือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนใดนะครับ ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1นะครับ มาหารทั้งเศษและก็ส่วน ได้ลงตัวนะครับ เช่นเศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน3นะครับเศษ3ส่วน4นะครับเศษ4ส่วน5เป็นต้นนะครับ เหล่านี้นะครับคือเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ นักเรียนจำ concept ไว้ดีนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำคือไม่มีจำนวนใดนะครับไม่มีจำนวนนับใดนะครับ ที่นำมาหารแล้วลงตัวนะครับ ทั้งเศษและส่วนนะครับ โอเค ต่อมานะครับเรามารู้จักนะครับ เศษ2ส่วน4และเศษ2ส่วน3นะครับ เศษส่วนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วครับนักเรียน เรามาพิจารณาเศษ2ส่วน4ครับ เศษ2ส่วน4นะครับ เมื่อนำหา2นะครับมาหารทั้ง ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะครับ จะลงตัว เพราะว่า อะไรครับ2หาร2เท่ากับ1นะครับ2หาร4เท่ากับ2ดังนั้นนะครับ เศษ2ส่วน4นะครับ มี2นะครับที่หาร ได้ทั้งเศษและก็ ส่วนนะครับ หมายถึงว่าหารลงตัวทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะครับ ดังนั้นเศษ2ส่วน4ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ต่อมานะครับมาดูนะครับ จงทำให้36ส่วน72นะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรามาพิจารณาครับ ขั้นตอนที่1นะครับ แน่นอนครับมันเป็นจำนวนคู่ทั้งสองใช่ไหมครับ เป็นจำนวนคู่ทั้งสองนะครับ เราต้องนำอะไรมาหารครับนำ2มาหารทั้งตัวเศษและก็ตัวส่วนครับ36หาร2ได้เท่าไหร่ครับ18นะครับ72หาร2ได้36สิ้นสุดหรือยังครับ ยังนะครับยังสามารถไปต่อได้นะครับ สามารถไปต่อได้คือนำ2มาหารทั้งเศษและส่วนอีกเช่นเดียวกัน นะครับ เมื่อนำ2มาหารทั้งเศษและส่วนนะครับ จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ18หาร2เท่ากับ9ถูกไหมครับ36หาร2เท่ากับ18นะครับ สิ้นสุดยังครับ สิ้นสุดหรือยัง ยังนะครับยังนะครับ ถ้าใครรู้แล้วครับนักเรียนลองทำต่อดูว่ามันจะได้เลขอะไร นะครับ อะไรเอ่ย นะครับขั้นตอนที่3คืออะไรครับขั้นตอนที่3คือ ครับ ขั้นตอนที่3คืออะไรครับนำ3มาหารนั่นเองครับนำ3มาหารทั้งเศษและก็ ส่วนนะครับนำ3มาหารทั้งเศษและก็ส่วนนะครับ9หาร3เท่ากับ3ใช่ไหมครับ18หารด้วย3เท่ากับ6ลงตัวยังครับ ลงตัวแต่ยังไม่ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะครับยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เพราะว่าเศษ3ส่วน6นะครับเศษ3ส่วน6ยังสามารถนำตัวเลขนะครับ มาหารได้นั่นคือเลข3ถูกไหมครับนำ3มาหารทั้งเศษและส่วนนะครับ3หาร3เท่ากับ1นะครับ6หาร3เท่ากับเท่าไหร่ครับ2นะครับดังนั้นจะได้เศษ1ส่วน2เห็นไหมครับจากเศษ36ส่วน72นะครับเป็นเท่าไหร่ครับเหลือเป็นเศษ1ส่วน6นะครับซึ่งเศษ1ส่วน2นะครับจะเป็นนะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ36ส่วน72นั่นเองครับนักเรียน เป็นไงกันบ้างครับ นะครับแต่ครูดลมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับครูดลมีวิธีง่ายกว่านั้นคือนำอะไรมาหารครับลองนำ4มาหารนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อกระบวนการมันจะสั้นลงนะครับเพื่อกระบวนการมันจะสั้นลง ต่อมานะครับครูดลก็จะนำ4มาหารทั้งตัวอะไรครับเศษแล้วก็ตัวส่วนนะครับลองดูเอา4หาร เหมือนสไลด์นะครับ โอเค36หาร4เท่ากับอะไรครับ4เท่าไหร่เป็น36 4 9เป็น36ใช่ไหมครับดังนั้นนะ36หารด้วย4เท่ากับ9นะครับ72นะครับ72หารด้วย4เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ18นั่นเองใช่ไหมครับ เราเห็นอะไรครับเห็น9ส่วนนะครับ18นะครับแน่นอนครับครูดลเอาแม่9ไปหารเลยนะครับครูดลเอาแม่9ไปหาร นะครับ เมื่อนำ9ไปหารครับครูดลต้องหารทั้งเศษแล้วก็ส่วนถูกต้องไหมครับ9หาร9เท่ากับ1ใช่ไหมครับ18หาร9เท่ากับ2เห็นไหมครับผลลัพธ์มันเท่ากันนะครับดังนั้นนะครับดังนั้นเศษ1ส่วน2นะครับก็จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเท่าไหร่ครับ36ส่วน72นั่นเองครับนักเรียน เป็นไงบ้างครับกับบทเรียนในวันนี้ ครูหวังว่านะครับนักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนของครูนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานนะครับการหาเศษส่วน ต่อมานะครับนักเรียนครูดลก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลอง หัดฝึกทำนะครับ1ข้อลองก่อน1ข้อนะครับ1ข้อนะครับ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ โจทย์กำหนดคือเท่าไหร่ครับจงทำให้เศษ8ส่วน12นะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับง่ายมากนะครับหมูมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปทำพร้อมกันเลยครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับกับบทเรียนในวันนี้ครับถ้านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถย้อนไปดูคลิปวิดีโอหลังหรือว่า หาโจทย์เพิ่มเติมนะครับทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับจะเป็นการช่วยให้นักเรียนนะครับเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเกิดไม่เข้าใจนะครับสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอของครูดลได้ นะครับ เพื่อมีตรงไหนนะครับขาดตกบกพร่องนะครับครูดลก็ขออภัยไว้ที่นี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะจากกันไปนะครับในวันนี้ก็คือเราจะต้องมาสรุปนะครับสรุปบทเรียนในวันนี้ครับ ว่าเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรครับเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1นะครับ ที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1นะครับหารทั้งตัวเศษและก็ตัวส่วนได้ลงตัวนะครับ เช่นอะไรครับเศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน3และเศษ3ส่วน7เป็นต้นนะครับเหล่านี้คืออะไรครับเศษส่วนอย่างต่ำนะครับที่ไม่มีอะไรครับจำนวนนับที่มากกว่า1หารได้ลงตัวนั่นเองนะครับ โอเคแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับครูดลก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ครูดลก็หวังว่านะครับนักเรียนทุกคนจะเข้าใจในบทเรียนในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ